ข้อดีของสาวเล่มันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคือสาวเล่มันนะคะอย่างที่บอกคือ เขาสิตีราคางัวเนื้อก็ได้ราคาสูงเนาะค่ะอยู่ในงัวสวยงามก็ได้ราคาสูงค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็ ฝนตกค่ะเมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืน ตอนเช้าก็ยังลิ้นๆปล่อยๆอยู่เนาะค่ะ อากาศดีๆเมื่อวานนี้เพิ่งปล่อยงัวค่ะมื้อนี้ก็สิบ่ได้ปล่อยงัวอีกแล้ว พอดีว่าเมื่อวานนี้ก็ถ่ายพัฒนาการบรรดาลูกสาว <laughs> ในคอกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <coughs> คอกโบนี่ก็สิเลี้ยงเป็นงัวโครงเนาะค่ะ สิซื้องัวโครงเข้ามาเลี้ยงแหละพี่น้องซื้อมาราคาบ่แพงเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็อาศัยว่า ทุนเฮาบ่หลาย ซื้อมาขนาดว่าบ่แพงนี่ก็ซื้อในช่วงที่ราคางัวขึ้นหลายเนาะค่ะก็ถือว่าแพงคือเก่านั่นแหละ ถ้าเปรียบเทียบกันกับสมัยก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงก่อนที่งัวสิเป็น lumpy skin นะคะ เขาเอิ้นว่าจั่งใดพ่อแม่พี่น้องพากันย้ายกลับบ้านนะคะพากันกลับจาก กรุงเทพกรุงไทย กลับสู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะ แล้วก็มาซื้องัวเลี้ยง ก็เลยเฮ็ดให้ราคางัวตอนนั้นนี่พุ่ง พุ่งประเภทที่ว่าพุ่งพุ่งขึ้นเท่าตัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ สาวเลมันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาไกลๆสาวเลมันนี่ที่จริง <coughs> ตอนซื้อมานี่ได้มาราคา28เด้ค่ะ พี่น้อง ได้มาในราคา28บัดนี้ก็ค่าขนส่งแน่ค่าฉีดยาแรกแน่ ฉีดยาบำรุงให้เขาเนาะค่ะ แล้วก็สิมียาถ่ายพยาธิบัดนี้ยาถ่ายพยาธินี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ฉีดได้ทุกๆ3 เดือนเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่คอกนี่ก็บ่ได้ฉีดค่ะ แม่เพิ่นสิเอาเครือกอฮอแม่ค่ะสิเอาเครือกอฮอเนาะค่ะ มาแช่น้ำให้งัวกิน บางครั้งก็สับแล้วก็ ผสมกันในอาหารข้นผสมกันในรำในหัวอาหารจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ให้งัวกินเลยเนาะค่ะก็สิบ่ค่อยได้ใช้ยาถ่ายพยาธิ เว้นซะแต่ว่าเราซื้อเขาใหม่ล่ะค่ะค่อยสิได้ถ่ายพยาธิเขา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาใกล้ๆค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ สาวเล่ ตอนนี้ก็พอดีว่าให้อาหารข้นเนาะค่ะ เอาฮำข้าวบ้านเฮานี่แหละค่ะ ให้กิน พี่เขยเพิ่นไปบ้านปู่บ้านย่า เพิ่นก็สิได้ฮำข้าวมาแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ให้สองถ้วยเนาะค่ะ ให้สองถ้วย ช่วงหนึ่งสิมีฝุ่นข้าวโพดค่ะ วันนี้ฝุ่นข้าวโพดเบิดก็เลยบ่ได้สั่ง ฝุ่นข้าวโพดก็ถูกดีเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้เป็นตาซื้อมาให้งัวกินอยู่ ฝุ่นข้าวโพดนี่ตกกิโลละ 3 บาทกว่าหนึ่งค่ะ โปรตีนสูง ไขมันสูงคือกันเนี่ยค่ะ อันนี้คือสาวเล่มัน ช่วงลำโตยาวแล้วก็ลึกดีค่ะ น้ำไตก็ดี ติดโบดเนาะค่ะ ช่วงหว่างหั้นบ่ผสม เพราะว่าเป็นลำปีละค่ะ บัดนี้สิจับเวลาผสมเนี่ยค่ะพี่น้อง ช่วงลำโตยาวดีค่ะ ช่วงลำโตยาว แข้งขาก็ใหญ่ใช้ได้ค่ะ คอกจื้นแน่เด้อค่ะพี่น้อง คือฝนตก ฝนตกบัดนี้ก็อึนเนี่ยค่ะ ช่วงลำโตเขาจะยาว ติดโบดค่ะ เล่มันตัวนี้นี่ ถ้าเฮาเบิ่งนี่ค่ะ สิได้ทั้งงัวเนื้อแล้วก็งัวสวยงามเด้อค่ะ ตีราคางัวเนื้อก็ได้ ตีราคางัวสวยงามก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือข้อดีของการผสมเล่มันค่ะพี่น้อง เบิ่งจั่งซี้เป็นกล้ามเนื้อเขาบ่หลายเด้ค่ะ เบิ่งจั่งซี้เป็นกล้ามเนื้อเขาบ่หลาย แต่ว่าถ้าไปจับเบิ่งนี่แน่นเปี้ยกเลยค่ะ ชั่งน้ำหนักใส่เขานี่หลายกว่าเขาเนาะค่ะ น้ำหนัก เพราะว่ากล้ามเนื้อเขาเน้นๆ ทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ บ่อ้วนส่ำเขา แต่ว่าแห่งกล้ามเนื้อเขาจะหลายแหละพี่น้อง สาวเล่มันเนี่ยค่ะ แข้งขาเขาก็ใหญ่อยู่ แข้งขาก็ใหญ่ใช้ได้ เละ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งกล้ามเนื้อเขาใกล้ๆ นี่ค่ะ พอดีว่า FC ล่ะค่ะ <laughs> อยากเห็นสาวเล่ นี่ค่ะพี่น้อง ช่วงลำตัวยาวๆ ไปเลยค่ะ ติดโบด เบิดโตเขาแล้วค่ะ ขอบหู ขอบตา เครื่องเพศ นี่ค่ะพี่น้อง ข้อดีของสาวเล่มันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คือสาวเล่มันนะคะ อย่างที่บอกคือ เขาสิตีราคางัวเนื้อก็ได้ราคาสูงเนาะค่ะ อยู่ในงัวสวยงามก็ได้ราคาสูงค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเกิดว่าลักษณะของเขาสวยเนี่ยค่ะ ตีเป็นงัวสวยงามก็ได้คือกันเนาะ เพราะว่าส่วนมากนี่ ชาโลเล่เนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้องสิซื้อขายกันในราคางัวเนื้อเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็ทุกมื้อนี้ชาโลเล่ราคาสูงค่ะ ชาโลเล่ดีๆ นี่ราคาสูงเนาะ อันนี้สีเขาก็ออกแดงมาค่ะพี่น้อง ชาโลเล่ตอนนี้ ตอนแรกก็ถือว่าซื้อได้ก็บ่ถืกบ่แพงเนาะค่ะ 28 คะแนนนี่ สีเขาก็แดงอยู่ นี่ค่ะ สีกะแดงอยู่ค่ะ ผสมก็น่าสิผสมบราห์มันแดงละค่ะพี่น้อง เพราะว่าลักษณะเขา ลักษณะโครงสร้างเขาก็ใช้ได้นะคะ ช่วงลำตัวเขายาวดี ช่วงลำตัวยาวดีค่ะพี่น้อง แข้งขาก็ใช้ได้เลย แข้งขาใหญ่อยู่เนาะ เลี้ยงได้ประมาณเดือนครึ่งเนี่ยค่ะ นายฮ้อยเพิ่นมาให้ 35 เนาะค่ะ ตั้งแต่ก่อนงัวเป็นลัมปีสกินเฮาก็บ่ได้ขาย ตอนนี้ก็เป็นสัดแล้วแหละค่ะ เดี๋ยวสินับมื้อผสม เขาเป็นสัดบ่ชัดเจน เฮาก็บ่ค่อยอยากผสม เดี๋ยวสิหายาบำรุง หายาหยังมาใส่เขาแหละค่ะพี่น้อง สิหายาบำรุงยาหยังมาใส่เขาจักคราว ค่ะ สำหรับมื้อนี้จั่งใดก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปจากทางช่องรายการ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ เละ มาเร็ว